เรามาลุ้นเจ๊แหวนนะคะตอนนี้ ตอนนี้เข้าสู่โหมด ขอเวลายี่สิบนาทีนะคะ
เลขท้ายสามตัว ก็หน่อยๆเนี่ยนะ
ทุกคนต้องปิดตามเขาบอกนะคะ ห้ามเครื่องไหนเปิดเครื่องนะคะ ได้ตัวไหนแล้วเนี่ยโอ้เพิ่งจะสามตัวหน้า
สามตัวหลัง มันมืดอยู่
ศูนย์มาศูนย์มา
ศูนย์สองสามได้ไหม
เดี๋ยวตีเลยศูนย์สองสามอะไรไม่ได้สักบาทเลย
เมื่อกี้มันก็ล็อกมันจะเลขรางวัลที่สี่จะไปสี่กับแปด อุ้ยจังเลย
ลืม
สามเจ็ดห้า
แต่แล้วบ่ทันเนาะ
อุ้ยเจ็ดเจ็ดมาว่าเจ็ด
สามเจ็ดห้า เจ็ดมา
ออกแปดหนึ่งเจ็ด
อู้
แปดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดมาสามมา
แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดนี่แหละแน่นอนแปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ดอุ้ยบอกถือกันวะนะบอกบอกถือกัน
เจ็ดมาเจ็ดมา
แปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดมาชัวร์ ถ้าถ้ามันล็อกจริงๆนะมันมัน
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
อุ้ยสอง
ต้องเอามา
สามโต
สองมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะทุกคน สองตัวล่างมาแล้วค่ะ เดี๋ยวทามือก่อนตบหน้าคุณก่อน แบบว่าดีใจแบบว่ากระโดดตบนะ
เบิ้งละยายนี่แล้วบอกแล้วนี่มันเป็นเลขสามอยู่หัวหน้าผากแล้ว
บนหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปด
ได้หมายเลขห้า
โอ้สงสารคนใดกูเฮ็ดงานมาสั่น
ป้าคนจับคือรอแท้
เลขอยู่หน้าผากแล้วสองสามคนวะ
หน้าผากเดินเดินน่ะนะวะ
นี่เขาเสริมสวย
ว้าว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  อย่าขยับแห้งเด้อโทรศัพท์อัดวิดีโออยู่
สองสามแล้วเนี่ยพอได้แปดพัน
ขยายขยายหน้าจอมันดิ
มันสุดนี่ไงมันขยายให้เราแล้ว พี่ตุ้ม
เร็วๆพี่ตุ้มกำลังมา
เร็วเร็ว
แล้วมันก็ไม่เปิดเสียงนะแล้วมันก็จะให้เราลุ้นอะไรเนี่ย
เอาก็จะของ
พรพรเปิดเสียงขึ้น
ไม่ต้องดูอย่าดูให้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ตุ้ม
เห็นหัวเลขหนึ่งแล้วเห็นหัวเลขหนึ่งแล้ว
หนึ่งอะไร
เห็นหัวเลขหนึ่งแล้ว
เว้ย สองสาม
หนึ่ง กูว่าแล้วเชีย
เลขพี่น้อยจุดทูบได้สี่สาม
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
สิบบาทแล้วค่ะสี่สามข้างล่าง
โอ้ได้สิบบาทแล้วดีใจด้วยนะโอ้โห
เอาเลขเรามาออกเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นสามตัวท้ายลุ้นสามตัวท้าย
แม่เลขเล่ากับตัวสามสี่มือโอ้ เลี้ยงหน่อยนะ
ใครที่ติดตามของปู่เทพนะคะ ตอนนี้สี่สาม
สี่มานะคะ
สี่สาม เข้าแล้วนะคะ ของปู่เทพนะคะ เดี๋ยวติดตามเพจครั้งต่อไปได้เลยนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่ง
มา โอ้ยอะไรพี่แอนบอกแล้วเหรอหนูไม่ได้ลุ้นเลยออกแล้วนะ
มีนาคมนะคะ ออกตัวไหน
สามเก้าห้า
เก้าห้า บ่ถือซ้ำ <laughs> ได้แค่สี่สาม อาจารย์กาบอกว่าเก้าสาม
เก้าสี่เก้าสี่
อ่ะสรุปก็คือ อ่าข้างล่างสี่สามใช่ไหมแล้วก็ข้างบนข้างบนตัวไหนนะ
อุ้ย
เก้าห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าอะไรเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวนะมันทะเบียนรถคันดำนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
สามเก้าห้า
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวทะเบียนรถคันดำใช่ไหม ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เอาใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
สามเก้าห้าหนูว่าทะเบียนรถคันดำที่หนูขี่มาน่ะหนูว่าสามอะไรสามเก้าห้าอะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวหกสามห้าหกสามห้า
เอาแล้วถูกไหมล่ะแล้วถูกไหมล่ะ
บอกโอ้สาม
บอก <laughs> อ่ะโอเค เอาการลุ้นหวยจบลงเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ